วันนี้วันนี้เอา เฮ้
บัวบัว ไม่กล้วยเลย
เริ่ม เริ่มทะเลนไปเรื่อยแล้วครับโอ้ โอ้โห โอ้ โห
ถึงบัว
ดิ้นทันยังเลยฮะ
บัว
อยากหยอกนะอยากหยอก โอ้โหครับใส่ความไปทีนึงครับ โอ้หนีบโอ้โห เอาละครับควานช้างครับ กำลังหยอกกับบัวบานนะ เอาเอาไม่เห็นเราแล้ว เอาบัวบานงงครับว่า โหหลายไม่เช็ดกระจกบ้างว่าไหล เอียงนี่ใส่ขึ้นไรตัว ปาดเป็นตะเจ๋งเลย คือไร มันจะเห็นกำไรเหรอ ได้กำไรจริงนะครับ เออ ควานบอกให้นอนลงครับเดี๋ยวได้รับแอบเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ครับ โอ้ อ้าว เบิ่งชื่อแล้ววะ
ดูนะครับ
เป็นไงบ้างชื่น
อยู่นั่นครับ
สบายดี
ครับ
โอ้เรียบร้อยครับผม แม่อยู่เป็นนะครับบัวบานนี่ เอาละ เอ้ยกระล่อนนะครับอยู่เป็นนะ
เออเออเออ
ไอ้บัวนี่ยังว่าอยู่เป็นนะครับไอ้ชื่นนี่ ตอนเย็นจะกลับมาได้ไหมนี่
เดี๋ยวพี่ดาวมาส่งน้องดาวมาส่ง
น้องดาวมาส่ง
ครับก่อนครับก่อนครับ
เขาจะมีเฮ็ดคอนเทนต์น้องดาวมาส่ง
ครับ
โอ้มีน้องดาวมาส่งด้วยครับ หิวหิวแล้วหิวแล้วมาครับดูโอ้โหดูตาครับ แซ่บ
โอ้แสบ
มีอยู่บ่
อะไรนะ
มีแก๊สอยู่บ่ โอ้เสียงลมแรงมากครับ
อ๋อ
อืม อืมอืมอืมโอ
อ้าว
้
มันนี่กล้วยเอานอนลง้
โอ เออเห็นเห็นกล้วยเห็นกล้วยนอนลงครับแหม นั่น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 
โอ้โห
เออนั่นนั่น โอ้ขาขาหลังขาหลังเออ
เออ มาเยอะป่ะ เอ้ย
เออเอาเอาอยู่เป็นโอ้ โอ้
เยอะป่ะเยอะป่ะ
เออ เอา หน้าตา เออ โอ้หยอกกันกับควานครับควานก็
เอา
นั่ง action ถ่ายรูป กินหัวแขกซะเหรอ อืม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  โอ้เบิ่งตาดูตาดูอะไรครับ
นอนลงนอนลงมานอนลงมานอนลง
เอาเจ๊เจ๊เป็นไรเจ๊ เจ๊โยนเหรอเจ๊ เออ
นอนลง
เอาเอาไม่นักเลงใส่เขาแล้วครับ แม่
นอนลงไป
อยู่เป็นครับอยู่เป็นครับ
นอนลง หลับลงไปหลับลงหลับลงไป
เออเอ้ยโอ้เห็นแต่ดากมันมีปุยอยู่ ดากใครขึ้นมาขาวแท้ ดากบัวบานเอง
อืม
ดอกยาง ตอนแรกดอกยางมีนะครับ นี่นี่เห็นไหมดอกยางมันเริ่มขึ้นมาเหมือนเดิมแล้ว ตรงนี้นะครับข้างข้างหน้า อืมอ้วน เออเลือดลักร้องครับ อืมตาเหลือกตาเหลือก อืมอืม ดูลูกตาครับ ของกินนี่คือ โอเคโอเค เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงช้างว่าแต่มีของกิน เลี้ยงช้างง่ายคือบัวบานนะครับที่เลี้ยงง่าย
อืม
เออ
นะ
อืม อืม เอองาม โอ
โอ้
้
นอนลง
โอ้ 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 เตะครับ เตะควานแล้วครับ แหม ไม่ให้ ไม่ทันใจครับ สะกิดไปดอกหนึ่งครับ นี่
บัว
ดิ้นทำยังไงฮะ
บัว
เออ อยากหยอกนะ อยากหยอก โอ้โห ครับ ใส่ควานไปทีหนึ่งครับ โอ้ หนีบ โอ้โห เออ ป้อนให้ไม่ทันใจฮะ บานบอก มาทันใจเลย ฮะ เล่นกระซ่า โอ้โห เตะ โอ้ เตะแล้ว
บัว
บัว
บัวบัว
บัวขาหนีบไว้นะครับ เออ เออ โดนจับ จับหาแน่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 
ฮ่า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 
คนละกล้วยลูก เออ โอ้โหจับจับเอามีอีกเอามีอีกเอามีอีก
ครับก่อนครับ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 
เออ
ครับครับนี่
ดูหน้าบวมโอ้ย
ครับ
ทำปากขึ้น
ครับ เอาดีๆดังๆ
อืม อืม
โอเค
โอ้ โอ้ เตะ เตะ
โอ้ย
ใช้สมองนะไอ้บัว อะไรอะไร
ฮ่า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 
อ้าปากอ้าปากเฮ้ โอ
เอาเอาเฮ้ยกัดมือ้แม่
แอม
เออเอาเออเอาระเบิด
เออ ออส เสียงอะไรช้างร้องนะครับ กลัวตื่น โอ้ หูคว่ำ หูคว่ำ เดี๋ยว
ตื่น
ว่ายืดเส้นยืดสายครับเมื่อกี้ โอ้ เอาละครับ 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 สามสาวดาวซิ่งเรา ของขึ้นแล้วฮะ มีเสียงพลุจุดประเด็น เอวนะครับ ห้าวแล้ว ห้าวแล้ว บอกมีอีกว่า ถ้ามีอาหารจะให้นอนนานแค่ไหนบอกมาเลย นั่น โอ้ เล่นเล่นหัวแล้ว
เล่นหัวแล้วครับ
เออ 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 วันนี้ วันนี้ เอา เออ
บัวบัวมันป่วย
เริ่ม เริ่มทะเลนไปเรื่อยแล้วครับ โอ้โห อืม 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 เออ
ถึง
อืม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  มันน่ะมันน่ะยิ่งเล่นด้วยยิ่งเหลืองครับ อืม อ้าว อ้าวอ้าว ยิ่งเล่นด้วยยิ่งเหลืองนะครับ นั่นน่ะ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  อืมนั่นน่ะนั่นน่ะ แล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เอา โลกข่าว สวัสดีครับ อืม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  อืมอืม ควานไปล้างไม้ล้างมือก่อนครับ โอ้ยทั้งควานทั้งแม่ทั้งลูกวันนี้มอมแมมมากเลย เนี่ยพี่สาวไม่อยู่ครับไม่ไม่ซ่าเลยวันนี้ พี่ชื่นไปไหนแวะ ผมอยากนั่ง เก้าอี้ตัวนี้จังเลยนานว่าแล้ว ถ้าควานไปล้างหน้านานกว่านี้นี่ เก้าอี้อันนี้พังนะครับ สวัสดีครับ